โพสต์เดียวจบ สยบดราม่า ฟางเลิกว่าน แฟนคลับใจฟู อยู่ๆน้าสาวสุดเลิฟได้โพสต์รูปภาพของฟางธนันต์ธรญ์ ซึ่งเป็นหลานสาวลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความในภาพว่า แฮชแท็กโสดแล้วจีบได้ งานนี้ก็เป็นเรื่อง ทำเอาทั้งเพื่อนๆและแฟนคลับของฟางและว่านธนกฤตพากันงงว่าทั้งคู่เลิกกันจริงหรอ แล้วอะไรเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่เลิกกัน เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆ จนมีแฟนคลับของหนุ่มว่านทวิตข้อความว่า ตอนนี้ชาวว่านฟางล่องลอยเวอร์ เราจะไปหาคำตอบที่ชัดเจนว่าจริงไม่จริงจากไหนก่อน ตอนนี้คือไม่รู้จะรู้สึกอย่างไรดี เศร้าเลย ด้านหนุ่มว่านได้เข้าไปตอบว่าใจดีๆไว้ ยิ่งทำให้แฟนคลับใจไม่ดีกันเข้าไปอีก และล่าสุดหนุ่มว่านได้โพสต์คลิปร้องเพลงคู่กับแฟนสาวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า เรียกได้ว่าโพสต์แค่คลิปเดียวจบดราม่าเลิกกันแล้ว ซึ่งแฟนๆ ได้เข้าไปส่งรูปหัวใจพร้อมคอมเมนต์ อาทิ เครเป้าชัดแล้วเด้อ รักทั้งคู่น่ารักมากๆ จบข่าวดราม่า เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ